คืนนั้นอากาศหนาวเย็นยะเยือก พวกเรานักล่าท้าผีผู้ไม่เคยกลัวสิ่งใด ตั้งใจจะไปพิสูจน์ตำนานหลอนที่เล่าขานกันมานับ10 ปี เกี่ยวกับบ้านร้างกลางป่าช้าเก่า ที่ไม่มีใครกล้าแม้แต่ย่างกลายหลังเที่ยงคืน ตำนานเล่าว่า ใครที่เข้าไปจะไม่เคยได้กลับออกมาอีกเลย เราก้าวเข้าไปในความมืดมิดที่ไร้แสงจันทร์ส่อง บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเอง กลิ่นอับชื้นและกลิ่นแปลกๆคลุ้งไปทั่วบริเวณที่เคยเป็นบ้านหลังใหญ่ เราเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ไฟฉายส่องกระทบฝุ่นหนาบนข้าวของเก่าที่ดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานานแสนนาน ทันใดนั้น ประตูบานหนึ่งที่ปิดอยู่ก็ค่อยๆแง้มออกช้าๆ โดยไม่มีลมพัด เสียงเอียดอาร์ตดังลั่นในความเงียบงัน ความหนาวเย็นยิ่งเกาะกินลึกเข้ามาในกระดูกสันหลัง มีใครถามขึ้นมา แต่ไม่มีเสียงตอบ เราตัดสินใจเดินขึ้นบันไดไม้ผุพังไปยังชั้นสอง ทุกย่างก้าวส่งเสียงดังลั่นก้องไปทั่วบ้าน เสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากมุมมืด ราวกับมีใครกำลังพูดคุยกัน แต่จับใจความไม่ได้ เราหยุดนิ่ง ทุกคนมองหน้ากันด้วยความไม่แน่ใจ จู่ๆโต๊ะไม้ตัวหนึ่งก็เคลื่อนที่ไปเองช้าๆ ราวกับมีใครกำลังลากมัน สิ่งของบนโต๊ะร่วงหล่นลงพื้นเสียงดังโครมคราม หัวใจเราเต้นระรัว ทันใดนั้น เงาร่างดำทะมึนก็ปรากฏขึ้นที่ปลายโถงทางเดิน ก่อนจะหายวับไปในชั่วพริบตา ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะหายใจไม่ออก ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเด็กดังแว่วมา ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องอันโหยหวน และมีบางสิ่งคลานอยู่บนเพดาน ก่อนจะร่วงหล่นลงมาเบื้องหน้าเรา มันคือร่างที่บิดเบี้ยวจนมองไม่เป็นรูปร่าง เราวิ่งหนีสุดชีวิต ทะลุความมืดออกมาได้ในที่สุด ทุกคนหอบหายใจ ตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เราไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกเลย แต่บางครั้งในคืนที่เงียบสงัด เรายังคงได้ยินเสียงหัวเราะนั้นแว่วมา และรู้สึกว่ามีบางสิ่งตามติดตัวเราไปทุกที่